รถเก๋งซีดานสุดหรูระดับผู้บริหารด้วยออปชั่นครบครันระบบความปลอดภัยรอบด้านกับ TOYOTA CAMRY 2.5 HV Premium ปี 2019 ซึ่งคันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,799,000 บาทสำหรับโฉมนี้นะคะมีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มตัวถังเป็น TNGA เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Toyota จะใช้ในกลุ่มรถเก๋งสมรรถนะสูงเท่านั้น มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซี ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพลังงานไฮบริดขับง่ายกับเกียร์ CVT และมีโหมด EV Drive ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายนอกรอบคันดูหรูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบอัตโนมัติ และไฟท้ายแบบ LED กระจกบังลมด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์พิเศษ กันเสียงรบกวนภายนอกด้วยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นพับเก็บแบบไฟฟ้า และเสริมความปลอดภัยด้วย blind spot จุดเตือนมุมอับสายตานั่นเอง ส่วนด้านท้ายทรงสวยลู่ลมเสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์หลังและกล้องถอยใช้งานสะดวกสบายมากๆ ภายในห้องผู้โดยสารเป็นโทนสีดำ มีการตกแต่งด้วยลายไม้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง full multifunction หน้าจอมาตรวัดใหญ่ขนาด 7 นิ้ว ระบบปรับอากาศแยกโซนซ้ายขวาอิสระ ที่สำคัญคันนี้มี Wireless Charging ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้อีกด้วยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างนั่งสบายสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรับสิทธิพิเศษทันทีเลย ให้คุณดาวน์เริ่มต้นที่ 0%ดอกเบี้ย 1.99%และที่สำคัญรับประกันศูนย์สูงสุดไปเลย 2 ปีเต็ม ยังอุ่นใจกับคุณภาพตัวรถ ด้วยการตรวจสอบจากบริษัท Full Inspection มากกว่า 344 จุด ใครที่สนใจฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ